ไปต่อกันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ฝากสสวท.ดูเรื่องของแพลตฟอร์มคอนเทนต์ที่จะนำไปใส่ไว้ในแท็บเล็ตค่ะ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังตรวจเยี่ยมพร้อมมอบนโยบายการดำเนินงานร่วมกันกับคณะผู้บริหารสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท.ว่า ครั้งนี้ได้ทำความรู้จักในฐานะหน่วยงานกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ จากการหารือการได้รับทราบถึงปัญหาในหลายๆเรื่องรวมไปถึงข้อเสนอแนะต่างๆจากทางผู้บริหารของสสวท.หลายๆเรื่องเป็นปัญหาที่กระทรวงศึกษาธิการต้องเข้ามาเป็นคนแก้ไขในส่วนของเรื่องนโยบายกระทรวงศึกษาธิการจากที่ได้พูดคุยกันกับสสวท.ก็มีหลายๆเรื่องที่สสวท.ดำเนินการอยู่แล้วสอดรับกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเช่นเรื่องนโยบายการแจกแท็บเล็ตซึ่งก่อนหน้าที่เราจะแจกแท็บเล็ตนั้นเราต้องมีแพลตฟอร์มมีคอนเทนต์ที่จะใส่ลงไปไม่ใช่เป็นการแจกแค่เครื่องเปล่ามันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับผู้เรียน ซึ่งทางสสวท.เองนะคะก็มีแพลตฟอร์มมีคอนเทนต์มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการเรียนการสอนที่จะสามารถนำไปใส่ไว้ในแท็บเล็ตให้ได้เรียนรู้ อย่างไรก็ตามสสวท.ถือเป็นหน่วยงานสำคัญอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะร่วมกันพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีของเด็กไทยร่วมกันกับกระทรวงศึกษาธิการ
วันนี้เองก็ที่มาคุยกับสสวทแน่นอนครับหนึ่งมาทำความรู้จักคุ้นเคยในฐานะ หน่วยงานที่กำกับดูแลกระทรวงศึกษาธิการหน่วยงานหนึ่งซึ่ง แล้วพอมาทราบถึงปัญหาแล้วก็เสนอแนะของท่านผู้อำนวยการและทีมงานผู้บริหารเราก็หลายๆเรื่องเป็น ปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้โดยระดับกระทรวงนะครับที่จะต้องเป็นแม่งานในการช่วยกันนะครับและส่วนเรื่องนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเมื่อกี้พอพูดคุยกับ ทางผู้อำนวยการสสวทเอง หลายๆเรื่องก็เป็น เรื่องที่สสวทเองนั้นได้ทำอยู่แล้วสอดรับกับนโยบายที่ กำลังจะดำเนินการเดินหน้าอย่างเช่นเรื่องการแจกแท็บเล็ตเองสสวทสิ่งที่เมื่อกี้ผมคุยกันข้างในว่า ก่อนจะแจกแท็บเล็ตเราก็ต้องมีแพลตฟอร์ม นะครับเหมือนสร้างบ้านมีบ้านมีคอนเทนต์ ไม่ใช่ว่าเอาแต่แท็บเล็ตแจกแล้วไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรที่จะรองรับจะเกิดประโยชน์อะไรแต่สสวทเองก็ยังมีคอนเทนต์มี แพลตฟอร์มต่างๆที่เยอะครับที่จะสามารถ นำเข้าไปสู่กระบวนการ ในการเรียนรู้เมื่อแจกแท็บเล็ตไปนะครับเพราะงั้นเรื่องหลายๆอย่างที่สสวททำกับนโยบายรัฐบาลสอดรับกันเยอะ แล้วก็เชื่อครับสสวทจะเป็นหน่วยงานสำคัญหน่วยงานหนึ่งที่จะร่วมกัน พัฒนานะครับโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ด้าน คณิตศาสตร์และก็เทคโนโลยีของเด็กไทยไปกับกระทรวงศึกษาธิการได้นะครับส่วนหนึ่งแน่นอนครับต้องมีอย่าว่า 100% เลยครับตอนนี้สวท.ก็ต้องเป็นส่วนหลัก แต่รายละเอียดเดี๋ยวผมไปดูอีกทีแน่นอนครับการที่จะมีทั้งสสวท.มีทั้งแม้แต่องค์กรอื่นนะของอุดมศึกษาเองของ ภาคเอกชนเองก็เป็นส่วนที่ใครที่มีประโยชน์ผมเชื่อว่าสามารถมารวมได้หมดนะครับ คงไม่ได้จำกัดแค่สสวท.แต่ผมเชื่อว่าสสวท.ไหนๆก็อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการเราอยู่แล้วก็ต้องเป็น สิ่งองค์กรหนึ่งหน่วยงานหนึ่งที่จะอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับผม